สวัสดีครับตอนนี้ผม TKBKung นะครับในเกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว ซึ่งถ้าจำได้ทุกคนเราได้ทำประตูนรกไปแล้วจะเสียงมันจะดังไปไหนเนี่ย ตัดแต่ง เพิ่มเติม เหมือนเดิมดีแหละ ดีสุดละ อย่าให้ฉันเห็นแกนะ เกรด ถ้าฉันเจอแกนะแล้วก็ ข้าจะจัดการแก อ้อลืมไปเราใส่หมวกทองแล้ว เพราะฉะนั้นพิกลินจะไม่ทำอะไรเรา หืม ไม่ได้หมายถึงตัวนี้นะอีกตัวหนึ่ง โกรธนะ ยิงมัน อ้า ตาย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 หนีหนี เราต้องมีโลกสักมือหนึ่งอะเราต้องใช้ อะไรปัดป้องมัน เรียบร้อย ดีนะมันยิงไม่โดนประตูเราอะถ้ายิงโดนประตูเราประตูเราพังเลยอุ้ย อืม อยู่เข้ามา อู้เกิดสปาต่อหน้าเลย อู้ตาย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  หนีหนีไปตั้งหลักก่อน ธนูมา แล้วยิงมัน อืม อืมอืม อืม อืมอืม โอ้แม็กมาครีม ไอแม็กมาคริว ยิ่งเยอะยิ่งโหดบอกไว้ก่อน ญาติห่างๆของสลามเนี่ย ฉันเกลียดแกมาก ว่าไง ข้อทีนะเพื่อนเราไม่มีอ่าน โอ๊ยอืม เฮ้ยเกิดเยอะ เยอะเยอะ เยอะ ไปแล้วคนเดี๋ยวเราจะไปขุดเจ้านี่ เราจะมาขุดเจ้านี่เราอย่าเผลอไปตีเจ้านี่เด็ดขาด ห้าม ไปขุดนี่แหละ เราจะเอาบล็อกนี่แหละมากันประตู Nether เราประตู Nether เราจะไม่ได้ถูก พวกแกเนี่ยยิง เยี่ยม เสียงเพลงมันมากเลย ประมาณนี้แหละน่าจะพอแล้ว สำหรับการ ปิดบัง ปึ๊บ ปึ๊บ กลัวแล้วเนี่ย โดนทีตายแน่ บอกไว้ก่อนทุกคน อันตรายนะ แก๊สเนี่ย แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่ ปึ๊บ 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 น่าจะดีที่สุดแล้วมั้ง ปลอดภัยมาก ป่านี่มีแต่ป่าที่ธรรมดาแฮะ เดี๋ยวเราว่าเราจะขุดทางลงไปแล้วกันเนาะ อุ้ยตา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 ย อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงทุกคน โอ้ โอ้ no respawn ไปต่อหน้าต่อตา ไปทุกคน เพื่อการที่เราจะได้ Ender Pearl มา เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปเอาทองคำ กูกลับมาแล้วมืดเลย มืดมืดมืด กลับบ้าน กลับบ้านขึ้นไปเอาทอง แล้วก็นอน แล้วก็ ตื่นมา เอาทองไปครับ เป็นทองแท่งแล้วก็เอาไปให้พี่กลินนะ ถ้าพี่กลินเกิดอะแล้วก็ให้เลย มันเป็นวิธีการหา Ender Pearl และหาอะไรต่างๆด้วย และเราอย่าไปเปิดกล่องหน้าพิกลินด้วย เอาทองมาให้หมดเลย ทั้งหมดที่มี ที่เกี่ยวกับทอง ครับซะ ครับ ทอง แล้วก็ทองอีกหนึ่งแท่ง แล้วก็เอา ไปเผา เอานี้ไปเผา โดยการใช้ถ่าน หาถ่านแป๊บ อย่าหวังว่าถ่านหมด อ่า ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ใจหายหมดเลย นึกว่าจะไม่ได้เผาแล้ว จึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ รอรอรอ หลังจากนั้นเราก็เก็บของอีกนิดหน่อย อ่า นี่ไปเก็บนะ แล้วก็เอาทองมา ทีละแท่งแล้วเราก็จะได้ทองมา ยี่สิบเจ็ดอันแน่น่าจะการคำนวณ ได้ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบเจ็ดอัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บและอีกอย่างหนึ่งนะมาคราฟนี่ต่อ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็คลาฟเจ้านี่มา ได้แค่เดียวเหรอ จุ๊บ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  แล้วก็อีกอันหนึ่ง พอดีเลย จะคราฟมาเพิ่มไปทำไมเนี่ย อ่าเพิ่มอีกสามก้อน อ่า ตึนตันตา ตาดันตาดา อีกสองก้อน เลยเอาไปแลกกับพิกลิน จะได้แล้วทุกคน ตอนนี้ เราก้าวย่างสู่ความเจริญแล้ว เรา จะได้สักที ลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นไงได้ยินเสียงมันไหม จุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ วุวุวุเกือบ เกือบตายแล้ว โอ้ ชึบชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ตายแล้ว นี่นะ นี่ เด็กดี ฟังรู้เรื่อง เอ้ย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  อู้ทั้งไงมันอยู่นู่นอยู่นู่น อย่านะ โอเคเยี่ยม ตาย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  หนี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  อย่าเข้ามานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อู้นั่นไง โอเค โอเคทุกคนงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย